สำหรับทิปแรกนะคะที่ตุนนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เป็นการเลือกใช้บานเลื่อนนะคะสำหรับตู้เสื้อผ้าค่ะ เพราะด้วยชิ้นงานของการเลือกใช้บานเลื่อนที่เนียบและสะดวกต่อการใช้งานในการเปิดปิดนี้นะคะ เพียงแค่เราเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาตามที่เราถนัดค่ะ โดยที่ไม่ต้องดึงหน้าบานออกมาในการหยิบเสื้อผ้าค่ะ
Everything in my life was going okay. I had some extra money and all my bills were paid. Should I stash this extra cash or spend it?
สำหรับทิปต่อมานะคะก็คือการเจาะช่องเก็บของบริเวณหัวเตียงนะคะสำหรับใส่ของสำคัญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าโทรศัพท์มือถือค่ะ แค่นี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของให้คุณแล้วล่ะค่ะ
Of her golden ring. Well, I know it may sound crazy, but it's
และทิปสุดท้ายที่ตุนนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือบริเวณของ Walk-in Closet ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่หลาย ๆ คนให้ความสำคัญค่ะ อย่างเช่นที่นี่นะคะเขาดีไซน์ออกมาให้เป็นมุมฉากนะคะ ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานให้มากขึ้นนะคะ และด้วยมุมฉากนี้เป็นพื้นที่โล่งค่ะ จึงสามารถทำให้เก็บของได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ
Hey, white and creamy, that's what this show is all about.
It's a California morning and I never have
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเทคนิคดีๆในการตกแต่งบ้านที่ตูนนำมาฝากกันใน Scoop AP วันนี้นะคะ สัปดาห์หน้ายังคงมีมาฝากกันอีกกลับมาติดตามชมกันให้ได้ค่ะ
Will look up in the sky.